สวัสดีครับ KomKom Channel เดี๋ยววันนี้เราจะมา ล้างลิ้น ปีกผีเสื้อ อ๋อลิ้นปีกผีเสื้อของ วีออส มันอยู่ตรงนี้กัน แต่เราจะจะมาทำการถอดกันให้ดู เราก็ต้องมาถอด สายต่างๆออกก่อนเพื่อในความสะดวกในการทำงาน มันจะมีเขี้ยวมันอยู่ ท่อลมต่างๆก็ได้ถอดออกหมดแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวก็ต้องมาถอด ไอ้พวกนี้ด้วย น็อตจับ อันนี้ผมจะใช้ไขควงเลย อันนี้ถอดสายลมตัวนี้ออกก่อน ก็ขยับมันออกมา นี่ก็จะหลุดออกแล้ว เนาะ ตัวนี้ถอดฝากรองอากาศออกเลยครับ มันจะได้ไม่ขวาง ติดกิ๊บสายไฟ ก็ยกออกมาทั้งชุดอย่างนี้เลย เนาะออกไปแล้ว ก็จะเลี้ยวเห็นลิ้นปีกผีเสื้อมันอยู่ข้างใน เราต้องถอดตัวนี้ออกทั้งชุดเลย เราต้องถอดสายตัวนี้ออกก่อน ค่อยๆดึงครับเดี๋ยวหัก หักแล้วงานเข้าเลย ปลั๊กค่อนข้างจะออกยากครับอย่าฝืนนะครับเดี๋ยวมันจะขาดเดี๋ยวมันจะหัก กดตัวนี้มันจะดังกึกหน่อยหนึ่งแล้วเราค่อยดึงออกเนี่ย เนาะระมัดระวังหน่อยก็ประแจเบอร์สิบ หมุนไอตัวจับ จับหม้อน้ำ นี่ก็เบอร์สิบเหมือนกันครับ ประแจเบอร์สิบ แรงไม่ถึงผมก็เลยใช้ใช้ชุดบล็อกของผมเลย นี่จะสะดวกกว่า ซื้อมาติดรถได้ครับไอ้ชุดตัวเนี้ย นี่เนาะ มีตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นน็อตตัวผู้ จะไม่เหมือน ชาวบ้านเขา มีอยู่ตัวเดียวแหละเนี่ย หมุนออกทั้งสี่ตัวเลย น็อตก็วางไว้ตรงหน้ารถนี่แหละครับนี่นะครับ มันจะได้ไม่ร่วงหาย เอาขาขาหม้อน้ำมาก่อนอยู่ท่านี้เนาะจำท่าไว้ด้วยขาจับ ขาจับฝาหม้อน้ำ ตัวนี้จะมีน็อตจับอีกชุดหนึ่งนี่ไง ก็ชุดบล็อกลงไปเลยชุดบล็อกมันลงลงได้อยู่ครับ เนี่ยเนาะนี่ ใช้ควบคู่กันไป ก็น็อตถอดออกหมดแล้ว น็อตตัวนี้จะมีสองตัวนะครับมันมี น็อตด้านในแล้วก็น็อตด้านนอกจับอีกทีหนึ่ง เนี่ยเนาะก็จะถอดออกได้แล้วปีกผีเสื้อ ทีนี้จะติดสายข้างล่างแล้วเราเอาสาย หนีบหนีบกิ๊บมันก่อน นี่หนีบกิ๊บก็เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปเพราะว่าท่อมันจะยาวหน่อย งั้นมันก็จะเลื่อนลงไปออกแล้วเขาจะมีน้ำออกมาตรงนี้จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะครับเข้าไปหมุนหล่อเลี้ยง ภายในนี่แหละข้างล่างด้านล่างของปีกผีเสื้อมันเนี่ยนะมันจะมีช่องของมันอยู่ จับถอดออกมาทั้งชุดได้เลย นี่ก็จะเห็นลิ้นปีกผีเสื้อ นู่นดูครับ สกปรกมาก เขม่าตัวนี้เนี่ย มันจะไปทำให้ตัวการปิดเปิดของลิ้นปีกผีเสื้อบกพร่องได้เรามาทำการล้างกัน นี่ก็เดี๋ยวผมจะหาถุงพลาสติกมายัดไว้ก่อนเผื่อจะมีอะไรเข้าไปหรือว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเผื่อนงเผื่อน็อตเข้าไปในเครื่อง ยัดมันไว้บังไว้ก่อน น้ำมันเบนซินใช้น้ำมันเบนซินล้างเลย เนี่ยเนาะก็ล้างด้านในมันเนี่ยอย่างดำอย่างเคลือบหน้าแปรงแปรงทาสีเนี่ย อันนี้ดีกว่านี่ เนาะค่อยล้างไปเรื่อยแต่มันจะสะอาดปีกผีเสื้ออย่าดันให้มันหันให้มันหมุนนะครับเพราะมันเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวมันจะอ่านค่าผิดเพี้ยนไป ค่อยล้างไปถ้ามัน เนาะใจเย็น ครั้งข้างหน้าข้างหลังเลย ดูเลยครับคราบสกปรกโอ้โห ก็หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะเงาวิ้งอย่างนี้เลยเนาะ นี่เนี่ยสะอาดแล้ว มันนี่แห้งตอนล้างอย่าให้มันโดนไอ้ตัววงจรข้างล่างนี่นะครับนี่ครับที่มีตัวเนี่ยตัวใส่ปลั๊กมัน เพราะตัวนี้เป็นวงจรวงจรมันนี่เสร็จแล้ว เราจะไปล้าง ไอ้ตัวช่องเข้าปีกผีเสื้อกัน นี่อยู่ตรงนี้ผมเอาพลาสติกคลุมไว้อยู่ ตั้งข้างๆก็ค่อยๆ เช็ดค่อยๆลูบมันออก ค่อยๆเช็ดค่อยๆล้างลูบมันออกแล้วมันมันจะสกปรกมาก นู่นน่ะดำเลยไอ้ตัวนี้มันจะถอดออกมาได้เนาะตัวบังตะแกรงเนี่ย สะอาดแล้วแหละ ทำการประกอบกัน น้อยตัวนี้มันถอดออกได้นะครับไอ้มันจะเป็นยางโอลิน เป็นยางตะแกรงมันนั่นแหละปิดข้อปากไว้อยู่ ในมันลงไปก่อน แล้วชั้นในสามตัวนะครับ หนึ่งสอง แล้วก็สามฝั่งนี้เนาะแล้วชั้นในมีสามตัวครับ ก็ประกอบชิ้นส่วนที่เหลือกัน ทีนี้ก็จะเป็น ขาจับ แล้วก็ขาจับหม้อน้ำ ก็ทำการใส่ท่ออันนี้ท่อน้ำมัน ท่อน้ำมันก็จะมีสองฝั่ง ท่อน้ำตรงนี้กับท่อน้ำฝั่งนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เนาะตรวจความเรียบร้อยกันว่าโอเคปลั๊กหม้อกรองเสียบแล้ว ปลั๊กปีกผีเสื้ออยู่ด้านในน้องก็โอเคเสียบแล้วท่อลงท่อลมต่างๆก็โอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกัน ก็โอเคครับก็มืดแล้ว สตาร์ท โอเค ปกติดีเนาะไม่มีปัญหาเลยครับ เนาะท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับผม